นึกว่าจะไม่เข้าเอาโดนขวาครับสุด ครับโอ้โรนี่จะทำ single leg ทำ single leg กดตัวไว้นะครับตอนนี้ ตีเข่าไปที่ท้องครับเอางอ ตัวงอ มาศอกขวาครับ ดันเข้ามุมครับซาปุ นาคาทานีดันซาปูตราเข้ามุม ตีเข่าเข้าท้องเข้าท้องครับโอ้ยุบครับโดนเข่าแล้วยุบโอ้โหนี่ครับ มาเรียนเนี่ย ก็แต่เรียนน้อยก็ได้วิชามวยไทย สับล่างครับซ้ายขวาโอ้ยตรงลงนะครับลงนะครับดูท่าจะไม่รอดครับ จับครับเรียบร้อยครับโอ้โห จิลเบิร์ตนะครับท่านนี้ครับ ใช้วิชามวยไทยครับวันนี้มา ฝึกที่ แสงเทียนน้อยครับพอแสงเทียนน้อย